ไอตัวเนี้ยมันเล่นกับอะไรได้นะพี่
มันเล่นกับ helicaneger ได้ครับ
ตัวเซนบูจินใช่ไหม
แต่กูจิน
อ่ะเดี๋ยวดีดนิ้วก่อนเอาเซนบูจินมา
โอ้โห
เซนบูจินมา
ตัวนี้เรายังไม่รีวิวนะเซนบูจินอ่ะ
ยังรอไปก่อน
อ๋อให้ดูแต่เป็นตัว
อยากดูไหมอยากดูรอก่อน
<laughs> เฮ้ยมันเล่นกันได้เหรอ
อ่ะ
เล่นกันได้
ไม่รู้
นี่ต้องให้
ครับ
แฟนพันธุ์ไทยอะ
ลักษณะก็ง่ายๆนะครับ
ก็คือมันก็เปลี่ยนแขนเปลี่ยนขาเปลี่ยนแขนใช่ไหม
เป็นแขน ใช่ครับ
จอยมันใส่ได้พี่
ก็เปลี่ยน จอยได้ฮะ จอยเป็น
แต่ว่าใจมันไซส์เดียวกันเลยดิ
จอยเดียวกันเลย ใช่ครับ
อ่ะโหผมไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้
โอ้โหผมไม่รู้เลย
ไม่ต้องปาดด้วยครับ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ยผมไม่รู้เลยตื่นเต้นตื่นเต้น
ประกบได้เลย
เฮ้ย
นี่
นี่
เฮ้ยมันก็เท่ดีนะ
ใช่
นี่
เฮ้ย
แล้วนี่อย่างนี้
ดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
นี่นี่นี่
ดูดีขึ้นเยอะเลย
แล้วอย่างนี้อันนี้คือมัสเซิลใส่แขนเฮอริเคนใช่ไหม
เออ
อ่ะ ส่วนผมชอบมากผมชอบ
ร่างนี้
ร่างนี้มาก
นี่ เซนกูจิน double knuckle
เซนวูจินใส่แขน double knuckle
นี
โอ้โห่ เอาละ ตู้ที่บ้านกูต้องเปลี่ยนรูปแบบโชว์อีกละ
คือ เดี๋ยวแป๊บนึง
ประจำเลย
ประจำเลย
จะใส่อย่างนี้ดูดีกว่าหรือว่าใส่อย่างนี้ดูดีกว่า พี่ว่าใส่ไงดูดีกว่า
ผมชอบเปิด ผมชอบเปิดไอ้นี่มันจะกว้างไปหน่อย
อ๋อนี่จะ
ไหล่กว้าง
มัน
กว้างไปหน่อย
ไป
จะกว้างไหลมันจะกว้าง
อันนี้ไหลกว้างไหม
เหมือนเดินกลาง
ใช่เหมือน
กล้ามใหญ่มาก
กลางปู
กล้ามมาแต่ไกลเลย
เอาโอเคเรา
เอ้แต่ตัวนี้ก็สวยนะ
แปลกดี
แล้วมันก็เป็นรวมสัตว์เหมือนกันเนาะอันเนี้ย
อ่า
อ่ะเราใส่นี่ก็ได้
อันนี้หักป่ะ
เราจะใส่
กว้าง
ก่อน
ฮะ
ไม่หักไม่หัก
ไม่เหลือ อ่ะเราจะใส่
ไม่กล้าขยับ
เป็นเซน
เป็นเซนตูจิน cross horn หรือว่า
จิน ฮอตฮอน
spear อะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นได้อันนี้คือ
โอ้โห นี่เท่ากับว่า
2001 กับ
2000
เอาสองซีรีส์นี้มาเล่นกัน
2มารวมเล่นกันได้
มันเลยแหละ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ใช่
มันเท่าไหร่
เมื่อก่อนผมเคยมีตัวดำ
อืม
เฮอริเคนอะตัวดำ
อืม
แต่ไม่ครบนะ
อืม
อืม
ผมเอาแขนเฮอริ ผมเอาตัวเฮอริเคน
อืม
ไปใส่เท้าด้วงดำ
นึกถึงที่อินเดียเหมือนกันนะเดี๋ยวเขา
อืม
นึกถึงที่เดี๋ยวเขาต้องมาเดี๋ยวเขาต้องมา
ต้องรอนะ
เดี๋ยวเขาต้องมา
ตัวของมันต้องมาแล้วเนี่ย
คือ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเล่าก่อนคือผมเอาไปใส่ตัวนี้เป็นตัวดำ
อืม อืมอ่าอ่า
หัวดำ
อ่า
ใส่ด้วงดำ
ด้วงดำ
ดวงดำ
ที่มันเป็นเศษมาตกเศษมาเสร็จปุ๊บอะผมเอาแขนอะ
อ่า ใส่
แขนคิงดำอะ
คิงดำ
แขนฉลามดำกับเสือดำอะ
แล้วก็ใส่ช้างดำโอ้โห
เราไปใส่ช้างดำ
อืม
กำลังคิดอยู่เลยว่าเดี๋ยวต้อง
ทะมึนทะมึน
เมื่อก่อนผมทำไอ้นี่เล่น
อ่า
แล้วพอตอนหลังพอ
โอ้เป็นซีรีส์แบล็ก
สนุกสนานเลยนะ
สาย dark ตั้งแต่เด็กนี่เรา
เอามัน วันก่อน วันก่อนไปศรีธัญญามา
อ้าว
เอาไปทำอะไร
ไป
เอ้ยเอ้ย
หาหมอ
ไปรับยา
ไปรับยามาเหรอ
ไปหาหมอ เออไปหาหมอเสร็จปุ๊บไปถามหมอว่าหมอครับผมนั่งเล่นหุ่นแล้วผมคุยคนเดียวนี่ผมบ้าหรือเปล่าครับ
อ่าฮะ
หมอบอกไม่ได้บ้านะ
อืม
หมอบอกไม่เป็นไรเพียงแต่ไม่ปกติแค่นั้นเอง
<laughs> เอ้ย
หมอไหน
เอ้ยเหมือนกันเปล่าวะเนี่ย
หมอไหน
หมอบอกไม่ได้บ้าแต่เพียงแต่ไม่ปกติ ที่อะไรนะโรงพยาบาลเขาไม่ได้เรียกคนป่วยเขาเรียกผมคนไข้
ใช่เออไม่ใช่คนป่วย
อ๋อเออ
ไม่ใช่คน
ใช
ไม่ป่วย
ป่วยเนาะ
่ใช่
โอเคนอกเรื่องเอาต่อ แต่ยังไงยังไงยังไงก็แล้วแต่ยังรู้สึกว่าถ้าเป็น โหมดเนี้ยจะสวยกว่า รู้สึกว่า
เป็น double knuckle
หมวด double knuckle
double knuckle อ่ะ มันจะเข้ากับ
ตัวเซนปุจิน
เพราะมันจะล่ำๆทรงมันจะคล้ายๆกับเกามัสเซิลแบบนี้แล้วซึ่งถ้าสมมติว่า
เออ
ให้เกาปกติเกามัสเซิลจะถือนี่แต่เราลองให้เกามัสเซิลถือดาบดู
ถือได้ด้วย
ถืออันนี้ก็ได้
หรือ
อ๋อไอใบพัด
อ๋อเปิดมาแม่งกลายเป็นใบพัดซะอย่างนั้น
ใบพัด คอปเตอร์
น่ารักจริง
แล้วเราก็
ๆเหมือนพัดลม
เอาไอ้เนี่ย โซ่ใส่
เป็นอาวุธมัน
อืม
อาวุธของโกไลจินนะฮะ
อืม ซีรีส์ของไอตัวเนี้ย มันจะเป็นลูกบอลลูกบอลใช่ไหม
ใช่
ลูกเล่นมัน
ใช่
ใช่
แล้วก็มีกิมมิคอยู่ในลูกบอล
ถูกต้องเป็นอาวุธ
ให้เลือกออกมาเป็นอาวุธ
เป็นอาวุธ ได้ไหม
ได้ใส่ข้างนี้ไม่ได้ใส่ข้างนี้
เนี่ยมันก็ถืออาวุธได้อย่างเงี้ยเห็นป่ะ มันก็จะดูแล้วแบบ
รอเลย
แปลกๆดี
ก็ดูเป็นอะไรที่น่าทำโชว์ไว้ในตู้แล้วคนเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะไม่เคยเห็นเลย
อ่า อ่าก็ผมว่าสนุกดีนะ
อืม
เอามาสลับกันเล่นดูก็มันดี
ใช่
เออก็ มีอีกไหมพี่เอกไว้เดี๋ยวไว้ทำอีกคลิป
มีอีกแน่นอน
มีมาตัวอื่นมัน
มีแน่นอน
จริงๆมันก็น่าจะเอามาเล่นรวมๆกันได้บางซีรีส์ใช่ไหม
ก็ยังพอใส่ ใช่ใช่เพราะจอยมันจะคล้ายๆกัน
เพียงแต่ว่าไม่ได้มีใครเอามาพูดถึง
ใช่ ลองเล่นดู
อืม
ใช่
ไม่ได้มีใครนี่แต่เอ๊ะรู้สึกผมรู้สึกว่าไทม์จะใส่ของกาโอไม่ได้นะ
ลองเล่นดู ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมเออไทม์มันจะ
เล่นตั้งแต่ กาโอ
อืม
กาโอไปเฮอริเคน
อืม
กาโอกับเฮอริเคนเนี่ย
ได้เลย
เปลี่ยนแขนกันได้
ใช่ฮะ
อืม
เปลี่ยนกันได้เลย
พอกิฟเดียวกันแล้วผมว่าไอ้กิฟแบบนี้ตัวอื่นก็มีใช้นะ
มีครับ
แต่ต้องลองมาลองใส่ดู
อืม
เดี๋ยวต้องลองใส่ดู
เดี๋ยวเอามาเล่นให้ดู
คือตอนช่วงนั้นที่พี่เอกเขารู้พี่เอกเขาน่าจะว่างอะแหละ
โอ้นี่ไทยจริงใส่ได้ปะ
<laughs>
โอ้ที่จริงไม่ได้ใส่ได้
วันนี้ไม่ได้ วันนี้ใจจริงมันเป็นใจตัวผู้ตัวเมีย
มันเป็นตัวประกบ
อ๋อใช่
ตัวประกบเป็นกิฟเป็นกิฟ
เป็นกิ๊บ
เป็นกิฟนี่หว่า
กิฟ อาบะก็ใส่ไม่ได้นะอาบะต้องใส่คนกัน
อ่า
อ๋อ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมี
เดี๋ยวไว้
เดี๋ยวหาตัวไหนใส่ได้แล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูดีกว่าเออทำแบบ
เอามาทำคลิปให้ดูดีกว่า
ใช่ฮะ
แปลกๆเล่นแบบ
แต่อันนี้คือ
อ่า
ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่ง
อืม
เพราะเรารู้สึก
ให้เล่นแบบผสมผสาน
ลองเล่น ครับให้เล่น
ว่าถ้าเกิดว่ามีเวลา
อืม
จะลองหา พวก option เสริมอะ
กัน
อืม
อย่างเช่นโกเซอะ
อืม
โกเซเจอร์อะ
อืม
ที่มันเอาทุกชิ้นอะมารวมกันให้หมด
อ่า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 
อ๋อ
แต่ผมเคยเห็นในรูปผมเคยเห็นแต่ในรูปนะ
อืม
ผมไม่เคยเห็นว่ามันเป็น DX
อ่า
แต่ผมไม่รู้ว่า
อืม
DX มันจะทำได้หรือเปล่าถ้ามีรูปอะเดี๋ยวจะลองเอามารวมกันให้หมด
ครับ ฮะ
ไอโกเซนี่นะ
หรือว่า ใช่หรือว่าโหมด
อ่าทั้งโกเซทั้งอะไรต่างๆรวมได้
โหมดมันรวมได้นะ อ๋อไอพวกโหมดรวมร่างทุกชิ้นใช่ไหม
อ่ะ ใช่
ใช่ฮะ
หรือว่า Diverger ที่ร
อ่า ที่รวมทั้งหมด
วมทุกชิ้น
อืม อืม
แล้วก็ให้ ไดโบเคนยืนเหรอหรือไงรูปผมจำไม่ได้ผมเคยดูในรูป
เอาไปรวมเลยแต่
เอาไปรวมเลยใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้านี่เดี๋ยวมาทำคลิปไปดูเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนแต่อันเนี้
ได้ได้
แปลก
ยคือมันเล่นเปลี่ยนแขนกันได้คือส
อ่า เล่นไม่ยากก็คือแค่เปลี่ยนแขน
และไม่ยาก
องซีรีส์เนี้ย
สลับไปมาได้
มันสลับไปมาได้
อืม
อ่ะเดี๋ยวมีไอ้นี่ทิ้งท้ายไว้นิดนึง
อ่า
เมื่อกี้ ผมใช้เฮอริเคนเวอร์ชัน Black
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ขาด้วง
ขาด้วง
แล้วรวมกับแขนฉลามกับแขนเสือแล้วถือช้างดำ
แขน แขนฉลามที่เป็นสีดำแล้วถือช้างดำ
ทีนี้ มีโหมดหนึ่ง
นี่หมดนะ
เฮอริเคนดำ ตัวนี้ดำนะ
โอเค อ่า
เสร็จปุ๊บดึงแขนขาวออกใส่แขนดำสองข้าง
อืม อ๋อ
มันก็จะเป็นสีดำหมด
อ่าไม่ต้องไปอ่ามันก็จะเป็นเป็นแบบ
อื ม
อันนี้ฝากไปถึงพี่ที่อินเดีย
สีดำหมด
ใช่ใช่ใช่ช่วยจัดให้ดูหน่อย
อ่า
<laughs> โอเค
ครับ
ก็อันนี้สนุกสนุกเล่นแบบ
เอ๊ะตัวนี้มีสีดำอยู่เออ
นี้
ใช่ไหมนี้ก็ดำมีใช่ไหม
มี
ตัวนี้แกก็มีสีดำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
นะ
ฮะ
ตัวนี้แกก็มีสีดำอยู่แล้วใช่ไหมช่วงล่างเป็นสีดำ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีไม่มันต้องเป็นเฮอริเคนต้องใช้ช่วงล่างเฮอริเคนสีดำ
ไม่มี ต้องใช้ตัวกลางสีดำ
อ๋อ
ใช่
ตัวนี้สีดำไม่มี
ใช่แล้วเปลี่ยนแขน
ถ้าเป็นกระทิงอย่างเงี้ยสีดำ
กระทิงสีดำก็กระทิงสีดำมันใส่ไม่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าเกาคิงสีดำไปใส่แขนเฮอริเคนดำมาได้
อืม
แล้วถือดาบดำ
อ่าอ่า
อ๋อโอเค
อ่าละ
แล้ว
โอเค
อันนี้เป็น trick
อืม
เล่นลองไปสลับกันดูแล้วกัน
ถ้ามีก็ลองยำใหญ่ใส่สารพัดแล้วครับ
ลอง เล่นเล่นเล่นดูคือบางทีเซนไตมันเล่นแบบเดิมๆก็เบื่ออะไรเงี้ยที่มันเป็นมาตามแคตตาล็อกอ่ะถ้าอยากลองเปลี่ยนดูใครมีเยอะๆ
สนุกสนุก อืม ครับ
พลิกแพลงกันบ้าง
ก็ลองพลิกแพลงกันดูแล้วกันว่ามันพลิกแพลงได้
อ่า ครับ
อ่า
อ่ะยังไงคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ไว้ด้วยแล้วกัน
ครับ
ครับ
ที่ช่อง
RoboCafe ครับ
จ้า
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ